จะหาช่างมีเนียมอะสังเกตอะไรได้บ้างบางทีแบบนอกจากราคาแล้วอะบางคนนะสร้างบ้านแค่หลังเดียวเนี่ยจะทำยังไง
พี่เคยเห็นไหมช่างเขาจะบอกว่าเนี่ยเอาตามมาตรฐานผมครับผมทำมาไม่มีไม่รั่วไม่ซึมอะไรเงี้ย จริงๆถ้าเขาทำได้ตามที่เขาบอกนะพี่มันก็ดี เพราะอย่าลืมว่าเจ้าของบ้านเขาดูไม่ออกหรอกแต่เขาจะรู้แค่ว่าโอเคเลื่อนเปิดปิดมันปกติไหมไม่มีน้ำรั่วซึมบานไม่แบบสั่นคลองแคลงคลองแคลงอะไรเงี้ย
กาวมันก็บ่งบอกอายุนะอาจจะไม่รั่วปีแรกแต่รับประกัน1
พี่รู้ป่ะ
ปี
ใช่
ทำไง
ลูกค้าก็ดูไม่ออกลูกค้าไว้ใจให้เรามาทำงานแล้วดังนั้นเป็นช่างเนี่ยเราก็ต้องมีจรรยาบรรณในการทำงานไม่ใช่ไปหลอกเอาตังค์ลูกค้าเฟรมของพี่อะตอนแรกผมก็ไม่รู้จักแต่พอแบบเฮ้ยได้ลองจับลองใช้ผมใส่ฟังก์ชันอุปกรณ์ที่แบบผมไม่เคยเจอเข้ามาปุ๊บเฮ้ยมันเป็น
อืม
ALUMINIUM ที่แบบแพงขึ้นมาได้เลยนะพี่
อ่า
ที่เข้าใจแบบเหมือนรถแต่งนะ
ไปใส่แบบ fitting ที่ feeling ดีมือจับหรูบานนั้นก็ดูหรูเลยไหม
อืม ถูกอารมณ์ประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้นเลยอืม
แล้วมันจะดูแล้วมันจะเลือกอะไรยังไงใช่ป่ะเอาจริงพี่ผมว่าลูกค้าทั่วๆไปก็ไม่รู้หรอกว่าเขาต้องเลือกยังไงถูกป่ะ
นี่ไงก็คือปัญหาลูกค้าไม่รู้พอติดตั้งไปเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าไม่เหมือนในที่เราทำคลิปเลย
แต่ละหลังที่ผมจะทำอะนะผมแทบจะเอาตัวอย่างตัว mock up ให้ไปแกไปจับไปลองไปเลื่อนดูเลยถ้าแบบผลิตไม่ทันนะอุปกรณ์ให้อะไรหยิบมาดิตัวจับมือจับเป็นยังไงจะได้แบบเห็นภาพว่ามือจับมันมีให้เลือกเป็นตัวนี้นะที่เราแบบเลือกมาให้บนราคาเท่านี้อะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติผมบอกว่าลูกค้าอยากจะเพิ่มเงินแบบได้ของที่ดีจะได้จ่ายตังค์เพิ่มไงอย่างที่ผมบอกเขานึกภาพไม่ออกอันดับแรกเลยติดประตูหน้าต่างเนี่ยต้องไม่มีเรื่องน้ำรั่วซึมถูกไหมพี่ไม่ว่าจะเป็นตามขอบกระจกหรือว่ารอยต่อเฟรมหรือที่สำคัญก็เป็นตามกรอบของชุดหน้าต่างนั่นแหละคือบางคนไม่เข้าใจไว้ว่าเฮ้ยจริงๆรอบตัวกรอบเฟรมเนี่ยมันต้องยิง
อืม ใช่ อืมอืม
PU นะ
อืม
บางคนเนี่ยพอมีช่องที่ช่างเขาเว้นไว้เนี่ยเอาปูนไปอัดมันจะกันน้ำได้ยังไง
มีเหรอเอาปูนเลยเนี่ยนะ
พี่ไม่เคยเจอผมว่ามันมีเยอะมากเลยนะแล้วผมเจอบ่อยมากเวลาผมไปตรวจบ้านตรวจครั้งแรกครั้งสองผมไม่เจอเรื่องน้ำรั่วซึมเมื่อไหร่ที่ให้แก้เรื่องรอยร้าวแถวๆนั้นเนี่ยบางทีเขาไปขูดโดน PU หรือซิลิโคนออกปุ๊บเนี่ยเขาก็เอาปูนไปอัดอัดอัดกลายเป็นว่าผมไป test หรือทดสอบอีกรอบน้ำมันเข้าคืออย่างที่ผมทดสอบอะมันเป็นการแบบตรวจสอบและทดสอบแบบเบื้องต้นเฉย
เบื้องต้นยังไม่มีแรงลมฝนพร้อมลมมาจริงๆคือรั่วแน่นอน
ๆถูกก็จากที่แบบทำมาทั้งหมดอะถ้ากรณีแบบเราตรวจและทดสอบแล้วมันไม่รั่วพี่เอาจริงมันก็ใช้ได้ยาวๆนะ
อืม
อย่างซิลิโคนหรือ PU เนี่ยเขาจะเคลมไว้ที่ประมาณ5ปีหรือ10ปีเงี้ย
แต่ถ้าแดบให้หนึ่งฝนแล้วกันฝนหน้าคือรั่วแน่นอน
ดับ ไม่ทันรอดตั้งแต่ครั้งแรก
รอดถ้าสมมุติว่าเราทำบ้านเสร็จแล้วเราตรวจเลยอะ
อ๋อ
แดบมันยังไม่แตกพอผ่านหนึ่งฝนหนึ่งหนาวหนึ่งร้อนแล้วไปถึงอีกฝนหนึ่งอะอันเนี้ยแดบแตกปุ๊บรั่วแน่นอน
สีมันอาจจะช่วยก็ได้
ใช่ใช่
ฟิล์มสีสรุปนะพี่ว่าจะต้องสังเกตอะไรยังไงปุ๊บผมมองว่าไหนๆจะเลือกหน้าต่างแล้วเอาจริงเรื่องราคาการดูก่อนมันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่มันจะต้องแบบจับได้สัมผัสหน่อยหรือถ้าติดตั้งมาปุ๊บก่อนจะตัดสินใจจ่ายเงินก้อนใหญ่ๆไปเนี่ยเอาเห็นของจริงก่อนไหม
ดูการสั่งจ่ายยังไง
ควรจะเบิกจ่ายตามความก้าวหน้างานแน่นอนผมว่ามันอาจจะแบ่งประมาณสัก2หรือ3งวดให้มันดูแบบดีๆหน่อย
อืม
อย่างเช่นตอนแรกๆแน่นอนมันก็ต้องแบบเขาก็ต้องไปซื้อของมาทำงานอย่างนี้ใช่ไหม
นะก็เห็นใจเขาจะต้องลงทุน
อาจจะเป็นแบบ 40 30ก็ได้
แบ่งงวดยังไงก็ได้อย่าให้มูลค่าเงินที่จ่ายมันเกินกับที่ติดตั้ง
งาน เฮ้ยส่วนใหญ่ผมเจออย่างนี้พี่เขาจะแบ่งมาประมาณน่าจะ
สามงวด
สามงวดแต่งวดแรกนี้หนักเลยนะ
งวดแรกหนัก
อาจจะ 50-60%
อืม
พอเฟรมมาตั้งปุ๊บเบิกมาเหลืออีก10%อย่างเงี้ย พี่คิดดูแค่ตั้งเฟรมยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์ยังไม่ใส่ fitting ยังไม่เก็บงานเลย
อืม
เอาจริงก็ทิ้งงานไปยังได้เลยถูกปะ
ใช่
ถ้าแบ่งเงี้ยดูไม่ดีงวดแรกพี่เบิก50ใช่ไหม
เพราะ เขามาติดเฟรมติดบาน
เออติดเฟรมใส่บานให้ครบนะ
แล้วก็ให้40
จริงอีก10%อ่ะผมมองว่าโอเคเหลือแค่ใส่ fitting อ่ะจริงๆมันก็คือแค่วันสองวันถูกปะบางที่แค่มาตั้งชิมไว้ยึดน็อตไว้ยังไม่ได้ยิง PU รอบเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีที่จริงก็แบ่งงวดให้มันแบบมันไปได้ทั้งคู่เบิกแล้วมันก็ทำงานได้แต่ไม่ใช่โอ้เอาเงินล่วงหน้ามาเหมือนใช้เงินบัตรเครดิตพอใช้หมดปุ๊บก็ไม่อยากมาทำงานให้ลูกค้าแล้วก็ไม่จบพอมันเป็นงาน
อืม
part แบบ ALUMINIUM ปุ๊บเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะไปซื้อเองคิดว่าตัวเองซื้อได้ถูก แต่พี่รู้ป่ะโอเคมันซื้อได้ถูกจริงเว้ยถ้าเขาไปเจอช่างที่ดีแต่ถ้าเกิดเขาเจอช่างที่ไม่ดีปุ๊บนั่นหมายถึงว่าเขาก็ต้องไปเสียค่าไม่ฉลาดเพราะโดนช่างหลอกพี่ก็ต้องไปหาช่างชุดใหม่เข้ามาทำถ้างั้นพี่ไม่จ้างผู้รับเหมาแบบเก่งๆไปเลยสมมุติว่าอ่ะจ้างผมอย่างเงี้ยเวลางานมันผิดพลาดมาปุ๊บลูกค้าไม่ได้จ่ายตังค์นะผมอ่ะเป็นคนต้องมาแบกไอ้ค่าความเสี่ยงตรงนั้นเพราะเวลาผมเลือกใช้ชุดพัฒนาเนี่ยก็คือซื้อเฟรมกับเจ้าของพี่มาปุ๊บ
อืม
ผมก็ต้องมา custom ว่าเฮ้ยพี่ จุดต่อตรงเนี้ยผมขอเป็น PU ยิงต่อนะเพื่อกันน้ำรั่วซึม accessory ตัวนี้ผมใช้เป็นตัวนี้รุ่นนี้ผมเป็นคนรับเหมาใช่ไหมผมก็ต้องแบบกำหนดสเปคเพื่อที่จะได้ตัดปัญหาเรื่องการรั่วซึมหรือการใช้งานต่างๆนี่คือผมแบบมีความรู้ไงแต่ถ้าพูดในฐานะที่แบบเจ้าของบ้านต้องเลือกเองอย่างที่ผมบอกยากมากก็ต้องเป็นพี่เดียต้องให้ข้อมูลลูกค้า
อืม
เออ